เราอยู่ในเกมมือถือ WWE นะครับ 2025 ตัวเกมเล่นผ่านบัญชี Netflix นะครับ แล้วก็เล่นออนไลน์ได้เนาะขั้นต่ำ 99 บาทต่อเดือนนะครับ มีโหมดเล่นกับบอทแล้วก็โหมดอาชีพ 1v1 นะครับ 1v1 ใช้อาวุธ tag team นะครับ แล้วก็ tag team แบบใช้อาวุธไป นี่เป็นตัวละครในเกมนะครับ เมื่อกี้เป็นโคดี้นะ ผมก็ไม่ได้รู้จักครบทุกคนนะครับ มีจอห์นซีนา เมื่อกี้ต่อจากจอห์นซีนา มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ มีแรนดี้ออตันนะ มีเรนะครับ มีเดอะล็อก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรมันใช่ไหม แล้วก็อีกคนนึง มีเซตนะครับ มีโซโล มีสโตนโคนะ มี ทริปเปิลเอชอ่ะ แล้วก็มีอันเดอร์เทเกอร์นะครับ เอาเป็น คนนี้ดีกว่า สแมกดาว อ้าว ทำไมเดอะล็อกเปิดก่อนนะ ต้องเป็นจอห์นซีน่าเปิดก่อนไม่ใช่เหรอ
From Miami, Florida, The Rock! Making his way to the
คนน้ำไหมคนน้ำไหม
Greenwich, Connecticut, Triple H!
เมื่อกี้เราไม่ได้เห็นฉากเปิดจอห์นซีน่านะ
Death Valley, The Undertaker!
ก็ไม่มีให้เราปรับภาพนะครับ ใครกระตุกแหลกก็ ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือเนาะ เดี๋ยวล็อกเปิดก่อนเลย เตะเข้าไปกลางหลัง จับ เตะอีกที ลุกขึ้นมา รอรอรอ ลุกมาลุกมา จับ ยก ไม่ขึ้น <laughs> โดน สีหน้ามาช่วยหน่อย แล้วก็เหมือนมันจะตีพวกเดียวกันได้ด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเอาอาวุธนะครับ ปล่อยให้ข้างบนมันตีกันไปก่อน อาวุธก็จะมี ค้อนใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวล็อกรอไปก่อนนะ มีค้อนมี ไม้ฮอกกี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้มีอันนี้ด้วยตัวนะครับ นี่จะทำอะไรจะทำอะไร ถอด โยน ซีน่าเข้ามาไม่ได้เหรอหรือว่ามันบั๊ก มันกดแท็กไม่ได้นะครับ น่าจะบั๊กนะ ฟาดฟาด ฟาด โอ้ โดน โอ้โหแพ้นะครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้เห็นฉากเปิดตัวของซีน่าใช่ไหมแล้วก็อีกคนนึงจะเป็น โรมันนะครับยังไม่ได้เล่น โคดี้กับจอห์นซีน่า
Making his way to the ring from West Newbury, Massachusetts, John Cena!
Making his way to the ring, the American Nightmare, Cody Rhodes.
ต่อยวืด จับใส่ท่ามันตรงนี้นะครับ มุมกล้องเราปรับเองไม่ได้นะ มันจะหันตามตัวละครนะ นะขึ้นมา รออยู่ ต่อยกรรมการได้ไหมเนี่ย มามามา เออ รอละ รอละนะครับ จับ พุ่งไป ยกมือแล้วนะครับ นี่ เออ ท่าเยอะ ท่าเยอะ กดเลย 1 2 3 จบนะครับ เดี๋ยวลองไปโหมดออนไลน์ดูบ้างนะว่ามีคนเล่นไหมนะ นี่มา อีกฝ่ายเป็น CM Punk นะครับ เราเป็น 619 ดูว่าจะได้ใช้ท่าไหม
Making his way to the ring from Chicago, Illinois, CM Punk. Making his way to the ring from San Diego, California, Rey Mysterio.
อ้าวแหลก อ๋อ โหมดออนไลน์มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบดิ ยังไม่ได้ใช้ท่าเลย อีกฝ่ายเหมือนไม่ขยับนะครับ น่าจะปิงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะโอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ